Message นี้กำลังบอกคุณว่าความรักไม่ใช่เรื่องของการรีบคว้าใครสักคนมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ แต่คือการใช้เหตุผลและเวลามองให้ลึกว่าคนตรงหน้าเป็นใครจริงๆ อย่าปล่อยให้ความใจบางโรแมนติก หรือว่าความกลัวว่าจะไร้คู่ ผลักดันให้คุณเลือกเร็วเกินไป เพราะว่าบางครั้งหัวใจที่อ่อนไหวอาจพาคุณก้าวพลาดซ้ำรอยเดิม คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องชั่งใจระหว่างคนสองคน หรือว่าเจอคนเก่าโผล่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ขณะเดียวกันก็มีพลังงานของคนใหม่ที่พร้อมหยิบยื่นความจริงใจให้ ไพ่ไม่ได้ตัดสินแทนคุณว่าใครคือคนที่ใช่นะคะ แต่ว่ากำลังบอกว่า ระหว่างความจริงใจกับภาพลวงตา ระหว่างคู่แท้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มาในคราบคนดี คุณคือผู้ที่ต้องเลือกเอง กุญแจสำคัญคือการใช้ทั้งสมองและหัวใจให้สมดุลกัน อย่ารีบอย่าตัดสินเพียงเพราะความกลัวหรือความว่างเปล่า แต่ให้เวลากับตัวเองที่จะสังเกต มอง และรู้จักใครคนนั้นให้ชัดเจนยาวๆ เพราะความรักที่ใช่มันจะยืนหยัดอยู่ได้นาน ไม่จำเป็นต้องรีบคว้าเข้ามาก่อนเวลาค่ะ คำใบ้มีคนที่จริงจังกับความสำเร็จและภาพลักษณ์ สมองลึกซึ้งเข้าใจคน มีความคิดสร้างสรรค์นอกกรอบ กลัวถูกมองว่าไม่ดีพอหรือไม่สำเร็จ กลัวความล้มเหลว รักการเรียนรู้พัฒนา ทำงานด้านบริหาร การวิเคราะห์ การสื่อสารสร้างสรรค์